ทุกคนอยากรู้ไหมครับผมว่ามันคือแมลงอะไร นี่ นี่นะครับผมทุกคน เดี๋ยว จะลองกินดูนะครับผม ครั้งแรกเลย อืมว่ะอร่อย อร่อย สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าว วันนี้นะครับผมทุกคนผมจะพามาทำอะไรกินแบบแปลกๆนะครับผมมันแปลกสำหรับผมนะแต่มันอาจจะไม่แปลกสำหรับหลายๆคนนะครับผมผมบอกไว้ก่อนซึ่งวันนี้นะครับผมผมไปตลาดมานะครับผมไปกับไอ้แบนแล้วทีนี้มันไปเจออ่าแมลงอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งมันบอกมันเคยกินแล้วผมไม่รู้จักนะทุกคน <laughs> เออมันบอกว่าอร่อยอร่อยมันก็เลยซื้อมานะครับผมทุกคนอยากรู้ไหมครับผมว่ามันคือแมลงอะไร นี่นี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ผมไม่รู้ว่าอ่าทุกคนจะรู้หรือเปล่านะครับนี่ ใครรู้มั่งใครรู้มั่ง ก็ ผมเชื่อว่า หลายๆคนนะครับผมต้องรู้จักแน่นอน แต่ผมไม่รู้จักนะครับผมซึ่งมันคือแมง อะไรนะ
แมงอิเหนี่ยว
แมงอิเหนี่ยวอะ <laughs> แค่ชื่อก็ตลกอะนี่นี่นี่ไอแบนมันเป็นคน ไปซื้อมานะครับผมแล้ววันนี้จะมาทำอะไรกิน
ทอดใส่ไข่ครับผม
นี่มันบอกว่าจะมาทอดใส่ไข่นะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทอด ด้วยวิธีไหนอะไรยังไงนะครับผมเอาทอดไข่แล้วเอาไปโรยไข่หรือว่าเอาไข่อะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะให้มันทำให้ดูนะครับผมวันนี้อ่าจะให้ อ่า
เชฟเชฟ
เชฟแบนเชฟแบน <laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะให้มันทำเลย
จ่ายแทนนะด้วยเลย
ไอแบนก็ได้ทำการตอกไข่นะครับผมไข่ไก่ จำนวนสองใบนะครับผม ไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่มันนะทุกคน <laughs> จะได้เรื่องก็ไม่รู้ดู
โควิดครับโควิด
แล้ว มันมันต้องทำอะไรยังไงลองลองอธิบาย
นี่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  ใส่นี่เลย
ไม่ต้องอธิบายใช่ไหม
เดี๋ยว มันเป็นนะ มันยังเป็นเป็น
อ่าอันนี้มันจะยังเป็นอยู่นะครับแมงแมงอะไรนะ
เออ เดี๋ยว อีเหนียว
อีเหนี่ยวอีเหนี่ยว
มันยังไม่เป็นเนี่ยมันยังไต่เลยเนี่ย
นี่นี่มันยัง
นี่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 
ยังดึบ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 อยู่เลยนะ
เนิ่นเนิ่นเนิ่น เดี๋ยวมันจะกินของมันเองอะเต็มท้องของมัน
ไม่ได้ทารุณสัตว์อะไรยังไงนะทุกคนคือเขากินกันแบบนี้นะครับ
อีสานครับอีสานจะโลกสวยเยอะ
อืม
กันนึบๆของมัน นี่เขาปล่อยไว้ แกงใส่เนื้อไม่สมกับแซ่บเหมือนนุ่มๆเลย
อ๋อคือเอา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 ไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยเมนูเนี่ย
โอ้ยแกงใส่เนื้อไม่สมแซ่บเลยพี่น้อง
นี่หน่อไม้ส้ม
อีหลีเด้
แต่ถ้าคนถ้าคนอื่นทำอ่ะอร่อยอยู่แต่ถ้ามึงทำแม่งไม่ได้เรื่องหรอกกูว่า
แกง ก็ว่างั้นแหละ แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บ
นี่เข้าครัวกับเชฟแบนนะครับผม
นี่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 
ดูดิมันแบบ
บริษัททารุณนะกินมากจังสิ
ยัง ว่ายน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เลยเมื่อกี้
เอาดินทำไมล่ะ
เอา
<laughs> คือบ่ดิน
เฮ้ย ไม่โชว์กล้องเลย เมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่เลยนะพอ
เอ้ยมันไหวมันไหว
เอา เอากล้องไปถ่ายปุ๊บ <laughs> เงียบกริบเลย ดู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 
เงียบสั่ง
นี่นี่นี่มันยังปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอยู่นะ ก็ อ่า แล้วยังไงคือต้องรอให้มันตายก่อนหรือว่า
ถอดเลย
อ๋อทอดเลยอ้าวแล้วจะแช่ไว้ไหมวะ
ใส่ เอาให้มัน
ให้มันกลืนไข่อ่ะ
ครับ
มันสำลักอ่ะ
บ่รู้กินเฮากินยามใดนี่ไข่ไข่สิเต็มท้องมันตรงนี้
อ้าว เหรอ
ครับมันมันเข้าไปของมันจังได๋วะ
อ๋อก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
อืม
ที่ใส่ไข่ที่แช่เอาไปแบบนี้นะครับผม
เมาเมา
<laughs> คือ จะให้ไข่มันอะ เข้าไปอยู่ในท้องไอ้
แม่นแม่นแม่น
แมง อิเหนี่ยว
เออ
เนาะแมงอิเหนี่ยวนะครับผมเพราะว่าคนที่บ้านมันมันกินกันแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวจะรอไว้สักแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งตอนอ่าเราปรุงเครื่องกันนะครับผม รอแป๊บหนึ่ง ทุกคนตอนนี้ ก็แช่ไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวอ่าเชฟแบนของเราก็จะมาทำการปรุงนะครับผม
เนี่ยเก็บเสียบเนื้อเสีย
นี่ ใครที่ทำไข่เจียวไม่อร่อยดูสูตรช่างแบนเอ้ยเชฟแบนไว้ไหนใส่อะไรไปนะเมื่อกี้โอ้โห
โอ้ย
นี่ดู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 แม่งใส่หนักแน่นมาก
อืม ธรรมดา
ใส่แบบโอ้โห
อืม
ใส่แบบโลกต้องจำอ่ะ
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา ปึ๊บ
อ่า ใส่ผงอร่อยแล้วก็น้ำปลานะครับผม
อร่อยอร่อย พริกไทยหน่อย่
นี มีพริกไทยด้วยอ๋อ
พอ
กูเลยเป็นตะงึดรองเท้าไอ้ถุงเท้าไอ้แบนดังเด็ก
เป็นไง พอ ก็
พอแล้ว
จะปรุงแค่สามอย่างนะครับผมอร่อยชัวร์
นั่นไข่แข็งแล้วประเทศนี้ เขาโตเลย
เดี๋ยว ไหนลองตักใส่ช้อนดูนี่ไอ้แบนมันบอกว่า ไข่มันเข้าไปอยู่ในตัวมันแล้วนะครับผม
มันกลิ่นเหลืองหมดเนาะ
เออเหลืองๆนะครับผมทุกคนดูดูดู เห็นบอกว่า นี่นี่นี่ มันจะแบบออกเหลืองๆนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวพอทอดเสร็จอะ ทอดเสร็จอะแล้วเดี๋ยวจะเอาแบบเป็น เขี่ยแบบเป็นตัวตัวลองมาผ่าดูนะครับผมว่ามันไข่มันจะเข้าไปจริงหรือเปล่าหรือว่าไอ้แบนมันมโนนะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวมันก็กำลังจะทอดนะครับผม นี่บาง
ไม่ไม่ดูวิธีติดแก๊สนะ
อ่าบางตัวนี่ยังไม่ไอ้นี่เลยนะยังยังไม่ตายเลยดูดิ ยังดึบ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 อยู่เลยนะ เมื่อก่อนน่ะตอนที่ผมไปหาปลาหาปูหาปลาตามคลองนะทุกคนผมเคยเห็นอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันกินได้นะครับผม แล้วมันคือตัวอะไรนะ
แมงอิเหนี่ยว
ไม่ใช่โตไปอะเริ่มเป็นอย่างเงี้ย
แมลงปอ
อ๋อ
เป็นแมลงปอเต็มที่
คือ ถ้าโตไปนะครับผมมันจะเป็นแมงปอนะครับผมซึ่งข้อมูลนี้มาจาก
โอ้เด็กมึงเลยนี่นี่แมงตับ่เต่านี่แมงตับเต่านี่เห็นป่ะนี่แมงตับเต่าเนี่ย
เชฟแบน นี นี่ ไหน
นี่ตับเต่า
ตับเต่าเหี้ยบ้านกูเรียกแมงอิเหนี่ยง
คนละบ้านกันแล้วพี่สงสัยคนละกันแล้วอันนี้แมงตับเต่า
เนี่ย นี่นะครับทุกคนทุกคนรู้จักไหม ที่จริงอะมันจะมีเปลือกแข็งๆนะครับผมอ่าแล้วมันก็จะมี
อ่านี่แหละ
อ่าอะไรแหลมๆเนี่ย โอ้ไม่โฟกัสเลย
ขามัน
ก็นั่นแหละบ้านผมเรียกแมงอิเหนี่ยงนะครับผมแต่อีสานเรียกว่า
แมงตับเต่า
แมงตับเต่านะครับผมมันสงสัยมันเหมือนตับตับเต่า
อืม
โอเคตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยว เชฟแบนจะเริ่มทำการทอดนะทุกคน ไข่ทอดไข่ไม่เป็นนี่นี่ดูดูดู
ดูไว้วิธีทำ
มันต้องมันต้องลองก่อนใช่ไหม
อืม
อ่า
มา หอมเลยเหรอ มาพี่น้องแมงอิเหนี่ยว เคยกินวะเหรอ
ทุกคนตอนนี้มันก็ อ่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ก็เอาดิ สุกมึงก็ตักดิเนี่ยรอกินอยู่เนี่ย
นี่
ทุกคนใครเคยกินลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมว่า
นี่
มัน อ่า อร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผม นี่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  ไอสัตว์เดี๋ยวลิ้นพองนะมึง
พอ
ไหนไหนไหนเอาเอาแบบให้ดูหน่อยว่าไข่มันอยู่ข้างใน
สงสัยมันกินเขากินได้ใครมัน
เอาไอ้เหี้ยมึงหลอกกูนี่หว่าไอ้สัตว์
แต่มัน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 
เหรอ
มันหน่อยเอาลงมา
นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกินนะครับผม
หอน
ซึ่งเคยกินครั้งแรกด้วยเอาจริงๆผมไม่เคยกินเลย ไหนแบบอยากได้เป็นตัวตัวเลย
แค่นั้นนะ
ร้อนว่ะ นี่นี่ทุกคน เดี๋ยว จะลองกินดูนะครับผมครั้งแรกเลย อืมว่ะอร่อยอร่อย
แซ่บตัว
หืม เอาทำอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ ขัว เอาไปขัวก็ได้
คั่ว
ขัวใส่เกลือใส่หยังก็
แต่มันต้องมีเยอะๆดิ
แม่น
หืม
อีสานเขาบ่ซื้อกันดอก อี
หา
หาเอง
อืม
โอ้แซ่บ <laughs> โอ้ยหนาผมเนี่ย
<laughs> แต่ผมว่า แมงไอ้นี่แม่งเค็มไปหน่อยวะ แม่งเค็มวะแมงไอ้เนี่ย
ตับเต่ากินเลย
หืม
แม่งตับเต่า
อืม อืมอร่อยดีอะทุกคน มันกินแบบ กินเหมือน มันมันเหมือนเหมือน
ต่อ
เหมือนแมงเม่าคั่ว
อืมมันต่อ
เคยกินไหม เออทุกคนเคยกินไหมแมงเม่าแมงเม่าคั่ว จะได้กินช่วงหน้าฝนนะครับผมแมงเม่าอ่ะ อืม เดี๋ยวหาตัวตัวก่อน
เยอะแยะ
นี่ แบบหุยเหี้ยร้อน แบบเป็นรังหมดเลยนะทุกคนตรงเนี้ย ดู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  อืม อืม ได้วะ
บอกแล้วว่ามันกินไข่มา
กินไข่เหี้ยยังไม่เห็นไข่มันอยู่ข้างในเลย
มันกินไข่อันนี้เนาะ
เดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูนะครับผมทุกคน <laughs> อืม
น่ะน่ะเห็นว่าล่ะมันกินไข่
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะครับผมว่ามันมีไข่อยู่ในท้องมันจริงหรือเปล่า ดึงฉีกออกมาปืด ไม่มี มึงคิดไปเองกูว่า อืมเหมือนแมงเม่าทุกคนจริง มันกินอะไรเป็นอาหาร
ขี้ตะไคร่
กินตะไคร่ นี่ดูดูดูทุกคนอือหือแบบ ดูดิเฮ้ยแต่มันเหมือนมีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีหรอก ไม่มี แม่งหลอกคิดไปเอง อร่อยแบบเค็มๆมาทุกคน <laughs> เข้าปากครับ อือหือ มันอะ ใครที่เคยกินแล้วก็รู้จักไอ้แมงเนี่ยแมงอิเหนี่ยวนะครับผมผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่ามันพาผมเรียกผมก็เรียกอย่างเงี้ยนะ ก็ คอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยนะครับผมว่าเขาเอาไปทำอะไรกินกันได้อีกนะครับผมนอกจากไข่เจียวเนี่ย แต่ไอ้แบนมันบอกว่าเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับผมแล้วแต่เอาไปแกงส้ม บ้างไปคั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับว่าทำอะไรอร่อยนะครับผมแล้วก็ อ่าสำหรับที่จะไปหากินได้เนี่ยตาม หนองน้ำตามคลองตามคูอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะมีนะครับแบบเนี้ย ซึ่ง อ่ามันเป็นลูกของแมงปอ ใช่ป่ะผมไม่รู้นะมันบอกผมผมก็มาบอกอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคถ้าเกิดผมอ่าพูดผิดพูดถูกยังไงก็คอมเมนต์ลงมาบอกกันได้นะครับผม โอเคก็ ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบอยากให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่า จะให้ผมไปหาอะไรแปลกๆมาทำกินดูอะไรเงี้ยครับผมก็คอมเมนต์นะครับก็ถ้าเกิดว่าหาได้ผมก็จะหามาทำให้ดูนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ